เป็นจังหวะผมเรียกว่าเสี่ยงตายมีคนเสี่ยงตาย
อ๋อ อ่า
มีคนเสี่ยงตายพยายามจะถ่ายคลิปบางอย่างนี่ครับ
อืม อ่า
นี่นี่คือเบนซ์พยายามจะปีนหน้าต่างเพื่อถ่ายคลิปคลิปหนึ่ง
อ๋อ
ห้องข้างๆใช่ไหม
ห้องข้างๆครับ
ซึ่งเป็นห้องใคร
ห้องห้องภูกับพาเวล
อ่า
อ่า
อ่าจังหวะ
แล้วภูพาเวลทำอะไรกันอยู่
คุยงานคุยงาน
อ่าคุยงานคุยงาน
คุยงานคิดเลข
อ่าใช้สมอง
คือเป็น
ระดมหัวสมอง
ห้องเย็น
ห้องเย็นห้องเย็นห้องเย็น
ห้องห้องเย็นห้องเย็นห้องเย็น
และจากภาพนั้น
เอาคุณเปิดเลย
สู่ภาพนี้ครับ
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
รูปอะไรอ่ะ
รูปอะไร
อ๋ออ๋อ
อ๋อนี่คือขยายความ
อ้าวเป็นขยายความขยายความต่อ
อ๋อขยายความ
ผมยาวๆที่บอก
คือคือผมเนี่ยมีรูปที่มันพีคมากบอกเลยว่า
อ่า
เห็นแล้วติดตา
ใช่รูปใช่รูปนั้นปะ
รูปนั้นแต่ว่า
รูปนั้นเหรออ๋อ
เพื่อนๆก็ได้เห็นกันแล้วบางคนมันมันอาจจะลงไม่ได้มันอาจจะขาวจั๊วไปหน่อย
อ่า อ่า อ่า
อ่าผมก็เลยเปลี่ยนเป็นรูปแบบบรรยากาศน่ารักน่ารักแล้วกันแต่รูปเนี้ยเวลาผมให้ดูเนี่ยเพื่อนก็อาจจะหมั่นไส้เพราะว่ามันเป็นรูปที่เอ่อ
อ่า
ผมกับน้องครูกำลังถ่ายรูปด้วยกันแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
ไหน ไหนอ่ะไหนไหนไหน
ถ่ายบนเรือ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟโอเคโอเค
ไม่ก็คือเขาบอกว่าเขาบอกว่าแบบถ่ายรูปให้ว้าวเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องว้าวแนวไหนก็เอาแบบสำหรับเราก็ได้
อ่ะเวอร์ชันปกติมาแล้วเอาเวอร์ชัน uncut
Uncut uncut เหรอ uncut
uncut มี uncut เลยเหรอ
ผมให้ดูอันนี้แล้วกัน uncut
อันนี้ตัดออกแต่อันนี้ตัดออกอันนี้ตัดออกชัวร์
หนูดูไม่ได้หนูดูไม่ได้หนูดูไม่ได้
ว่าแล้ว
โอ้โห
ว่าแล้ว
อ่ะดูเลี้ยงดูเลี้ยง
uncut uncut
อ่ะดูเลี้ยง
ว่าแล้ว
เฮ้ยมีใครไม่เห็นบ้างมีใครไม่เห็นปะ
อะไรอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยังยัง
โอ้ยมันมันเจ๋วมัน
บาได้บาได้
ไม่ได้
เจ๋ว
ไม่ได้เลย
เออ
บ้า
เกินไปว่ะ
มัน มัน private มัน private
ไม่ได้สุดอันนี้สุด
ไม่ได้ไม่ได้
สุดๆ private สุด
ที่สุดอันนี้สุดจริงได้อันเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ให้ดู react ก็พอให้ดู react ก็พอ
ๆไปเรียเรียก็พอเรียก็พอ
ให้ให้แฟนคลับอยากทายมาก
แต่ว่า private สุดๆ
และถ้าอยากดู
subscribe เดี๋ยวเปิด
ฟินทุกดอก